ที่ยังมีกำลังยังเป็นแบบเอ่อพวกหัวหน้าครอบครัวอย่างนี้ก็จะอยู่ในพื้นที่
อืม
ครับอาจจะดูแลพวกสัตว์เลี้ยงพวก วัวก็ยังห่วงวัวหมาแมวหรือหมูอะไรพวกนี้ครับหรืออย่างตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนที่กรีดยางก็จะยังทำการเกษตรอยู่ครับ
อืม อืม อืม
ครับผม
คือใน ในพื้นที่ของเราอะ เราอยากจะบอก อ่า พี่น้องประชาชนยังไงบ้างอะคะ เหมือนกับว่าบางคนดูข่าวมากเกินไป แล้วก็มีความวิตกกังวล อย่างเงี้ยอะค่ะ
อ๋อ
จน จน อ่า ไม่ ไม่มีกะจิตกะใจทำมาหากิน อะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็ในเบื้องต้นก็คือให้เรารอฟังข่าวที่จากเอ่อหน่วยงานราชการหรือว่าเอ่อจากเพจที่เชื่อถือได้นะครับซึ่งปัจจุบันของเอ่อพื้นที่เราเนี่ยจะติดตามข่าวจากเพจเอ่อที่นี่เอ่อที่ว่าการอำเภอขุนหาญครับผมแล้วก็จะพยายามในส่วนของบ้านผมเองเนี่ยคือจะให้รวมกลุ่มอยู่ในกลุ่มไลน์เดียวกันเพื่อเราจะเพื่อเราจะส่งข่าวหรือว่าส่งข้อมูลที่มีประโยชน์ผ่านการกลั่นกรองแล้วนะครับผม
อืม อืม
เพราะว่าทุกวันนี้การโพสต์สื่อลง Social เนี่ยมันเป็นการโพสต์โดยการที่ใช้ความเข้าใจคิดว่าน่าจะเป็น
อืม
แล้วก็คนนี้บอกว่าเป็นอย่างงี้เราก็เชื่อแล้วก็โพสต์โดยที่ไม่สามารถหาแหล่งอ้างอิงแล้วก็ไม่ผ่านการกลั่นกรองดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ปั่นกระแสให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็เกิดความหวาดกลัวโดยที่สถานการณ์จริงมันอาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
อืม อืม อ
ครับผมครับใช่
ืม
ก็จะมีช่องทางสื่อสารหลักก็คือจะเป็น ไลน์ กลุ่มแล้วก็จะติดตามเพจเอ่อที่ว่าการอำเภอขุนหาญครับผม
อืม
ครับ
ก็คือถ้า ถ้าสมมุติว่าประชาชนที่ติดตามข่าวหรือกระแสอยู่ในขณะเนี้ย ถ้า ถ้าเหมือนไม่แน่ใจก็อยากจะให้ติดต่อทางผู้นำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับผมใช่แล้วก็คือเอ่ออีกสิ่งหนึ่งที่น่าน่าน่าเป็นห่วงก็คือว่าเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าประชาชนที่อยู่นอกพื้นที่อย่างอย่างเราเนี่ยเป็นคนอยู่ในพื้นที่เราจะรู้ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงแล้วก็ส่วนข่าวมันจะเป็นยังไงเราไม่ได้สนใจเท่าไรเนาะแต่ทีเนี้ยเอ่อที่ที่มีญาติเอ่อเขาเรียกว่าประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างอยู่ในกรุงเทพมีญาติพี่น้องมีพ่อแม่มีครอบครัวอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยพอเขาเสพข่าวพวกนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เขาจะเกิดความหวาดระแวงหวาดกลัวแล้วก็มีความเป็นห่วงเยอะกว่าเรามากๆกลุ่มนั้นเนี่ยที่ต้องต้องควรศึกษาข่าวที่แบบจากช่องทางที่น่าเชื่อถือได้ครับผมครับ
อืม ๆ อืม อืม บางคนก็ห่วง
ก็จะลดความกังวลได้
บางคนก็ห่วง ห่วงครอบครัว ห่วงพ่อห่วง
ใช่
ห่วงแม่
ใช่ครับ
ที่ ที่ยังอยู่ อ่า ใน ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ใช่ครับใช่ครับครับ
ค่ะ อืม
จุดนี้เราทำอะไรบ้างครับตรงตรงตรงส่วนมากเจ้าหน้าที่ของเราทำอะไรบ้าง
จุดนี้ก็จะมีการลาดตระเวน
ลาดตระเวน
ใช่ไหมครับก็คือจะมีการลาดตระเวนตามพื้นที่
ตาม
อืม
เพราะว่าจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เอ่อจะมีช่องทางอาจจะมีช่องทางธรรมชาติที่เขาสามารถขึ้นมาได้
อืม
พอขึ้นมาได้แล้วมีหาพวกเขาอาจจะมาหาข่าวหาอะไรได้นะเราก็
ครับผม ใช่ครับ
อืม
คือ
ตรวจดูคนที่แปลกหน้าคนสัญจรครับ
ครับ
อือ ๆ ๆ ๆ
อืม
ครับมีพฤมีพฤติกรรมแบบเอ่อต้องสงสัยครับเพราะ
เออ
อืม
ว่า
เออ
ในปัจจุบันเนี่ยคือในแถบเนี้ยจะเป็นแถบที่
เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเริ่มใหม่ก็ได้
เอ่อ
ไม่เป็นไร ประเด็นก่อน
อะไรนะ
มีช่องทางธรรมชาติเยอะ แล้วก็มีการไปมาหาสู่กันเยอะ
อะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวอะเดี๋ยวให้หนูเริ่มต้นถามดีกว่า
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะ
ครับ
จะได้เป็นแนวทาง คือ
ครับ
คือประเด็น ประเด็นของ ของเราคืออยากจะสื่อสารให้กับคนที่ เอ่อ อยู่ในตะเข็บชายแดน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเห็นคนแปลกหน้าให้แจ้งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับผม
เพราะว่าอาจจะเป็นหน่วยกองของเขา
ครับผม ใช่
อย่างเงี้ยค่ะโอ
ใช่ครับผม
แจ้งอำเภอฝ่ายปกครองเลยก็ว่าไป
เคค่ะอาอา โอเค
ครับผม
ค่ะ ค่ะ คือในส่วนของเราที่อยู่ในพื้นที่ตะเข็บชายแดน เราอยากจะเตือนอะไรกับพี่น้องประชาชนที่เห็นคนแปลกหน้าบ้างอะคะ
ครับ ก็อยากให้ช่วยกันเฝ้าระวังคนแปลกหน้า หรือว่าคนที่มาจากต่างถิ่นที่เราไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาในชุมชนของเรานะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย
อืม
เอ่อ มันจะมีสายลับหรือว่าสายข่าวของทางกัมพูชาเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะตระเวนหาข่าว แล้วก็ทำการถ่ายภาพหรือจุดที่เป็นจุดยุทธศาสตร์จุดสำคัญส่งให้กับ เอ่อ ส่งกลับไปทางกัมพูชาครับ แล้วก็ในเบื้องต้นเนี่ยมีข้อมูลว่า เอ่อ เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจับ จับผู้ต้องสงสัยที่เป็นสายข่าวได้ โดยการที่ถ่ายรูปส่งกลับไป แล้วก็ได้รับค่าตอบแทนเป็นรูปละ สองร้อย บาทครับดังนั้นเราต้องเฝ้าระวังนะครับ
อืม
ถ้าพบเจอบุคคลที่ต้องสงสัยก็คือให้แจ้งที่หน่วยชรบหรือว่าผู้นำท้องที่ท้องถิ่นได้เลยครับ เพื่อจะ เพื่อที่จะไปทำการตรวจสอบแล้วก็คัดกรองต่อไปครับผมครับ
นะนะนะเอ้ยไปนอน
โอ โอเค
ครับ
ได้เลย
มันนอกมันนอกรู้เรื่อง
จะได้เป็นแนวทางให้กับพี่น้องประชาชนเราได้เฝ้าระวัง
ครับ ครับผม
นอน
ครับ นู่นท่านผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว ผู้ใหญ่บ้านหญิงแกร่ง
อ๋อ
โอ้ สุดยอด
ใช่ครับ
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลย
สวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ
คณะมาถึงนานหรือยัง
มาเออสักห้านาทีครับ
อ๋อ
ค่ะ
เพิ่งมาถึงค่ะ
ครับ อันนี้จะเป็นพี่มา
ฮัลโหลได้ยินไหม
นักข่าว
ถ่ายทำเนาะ
ค่ะ
ถ่ายทำข่าวครับผม
ค่ะเผื่อ
อยู่ไหนอะ
ค่ะ
เผื่อพี่น้องเรายังขาดเหลืออะไรค่ะ
ได้ยินไหม
ค่ะ
เผื่อได้เตือนภัยในจุดยังไงบ้าง อย่างเงี้ยค่ะได้ถามสัมภาษณ์ท่านรองนายกไปแล้ว
ค่ะ ขอบคุณมากเลย
ครับผม
ค่ะ
จุดหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะได้ไปดูเนาะว่า พอดีมันจะมีพี่ๆที่เขาอยู่กรุงเทพที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ที่เขา อ่า ถามมาว่าพี่น้องเราขาดเหลืออะไรบ้าง
เขาบอกให้เข้ามาในเมือง ไปนอนทำไม
ค่ะ
ถ้าอยากได้อะไรบ้างแล้วก็มาบริจาคจุดไหน แ
ค
ค่ะ
ต่ว่าหนูหนูก็เล็งเห็นถึง
รับผม
เอ่อ ความสำคัญว่าพี่น้องที่ยังอยู่ในเราดูแลอยู่ตรงเนี้ย
นี่เที่ยวแกไม่ลงแล้วแกไม่มานอนใน
ค่ะ
ยังยังมี
เมืองแล้ววะ
ยังมีอยู่
ค่ะ
ครับ
ก็เลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขามาเขาจะมาวันที่สามสิบอะค่ะ
อ๋อค่ะ
วันที่สามสิบ
อืม
เดี๋ยวหนูจะแจ้งไปว่าขาดเหลืออะไร
ได้ได้ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวจะรวบรวมกันมา
ได้เดี๋ยว
แล้วก็
ถ้าจะกลับค่อยแวะเข้าเมืองเข้ามาหากัน
จุดไหนที่ที่เราพร้อมที่จะให้เขา
เตรียมไว้ให้เดี๋ยวเตรียมไว้ให้
มา
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คราวนี้ หนึ่งคือความปลอดภัยเนาะ
ใช่ค่ะ
ความปลอดภัยให้เขาด้วย เพราะว่าเขาคน
ค่ะ
ครับ
ต่างจังหวัด
ค่ะ
เขาก็อาจจะกังวลเรื่องนี้ด้วยอะ
จ้า
จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะติดต่อ
ค่ะ
ได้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 
สื่อสารไปอีกทีหนึ่งด้วย
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ค่ะ
พอดีอ่าเมื่อวานนี้ทางท่านรองก็ได้นำ
ครับครับครับ
เสบียงแล้วก็สิ่งจำเป็นมาให้นะคะก็
ถึงครั้งนะ
ส่วนหนึ่งนะคะท่านรองมาปุ๊บก็ไปแบ่งให้กับถวายหลวงพ่อทั้งสองวัด
มา ตอนยุคก็เน่าอ่ะมันจมมัน
เพราะว่าบางทีเราอาจจะ
เน่าเน่าเน่า
ว่า
อืม
เราให้
อยู่ครับอยู่อยู่
คนที่อพยพไปแล้ว
ตอนจม
อยู่ถึง
คือคือเราเราเราไม่ห่วงแล้ว ส่วนคนที่อยู่ศูนย์พักพิงเราก็
กี่ทุ่ม
เออ
ไม่ห่วงแล้วเพราะเขามีอะไรที่จะ
หกโมงเช้าครับ มันจะมีกะ
หกโมงเช้าปาด
อิ่มแต่
ครับ มันจะมี
อืม
ส่วนคนที่อยู่ที่นี่
กะหนึ่งกะสอง
เราเกิดความคิดว่า เออวันวันที่ทางอำเภอประกาศให้ เข้าหลุมหลบภัยนะคะเราเข้ากันพอเข้าไปปุ๊บเห็นหลวงพ่อท่านนั่งอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เออทำไมเราเราส่งแต่คนที่ไปปลอดภัยแล้วแต่เรายังยังยังคิดอยู่ตรงที่ว่าเอ้าทำไมคนที่ยังอยู่ที่นี่ก็คือมีหลวงพ่อจำพรรษาอยู่ที่ที่ที่วัดวัดบ้านวัดบ้านห้าห้าลูกแล้วก็วัดป่าสามแล้วส่วนพี่น้องเนี่ยเราบอกว่าให้ไปไปไหมหรืออะไรเขาบอกว่าผู้ใหญ่ไม่ไปเราก็ไม่ไปคือคือนี่นี่คือเขาเขาที่อยู่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนคนที่อยู่เราก็มาคิดอีกว่าเอ้าในเมื่อว่าหนึ่งละตอนนี้เขาไม่ให้ขึ้นไปกรีดยางสองรายได้ไม่มีสามคือที่นี่ไม่ได้ทำนา
อืมๆๆอืม
ทุกคนต้องซื้อข้าวกิน ก็เลยเลยท่านรองมาพอดีแล้ววันนี้เราได้แพ็คของพอดีได้ประกาศเมื่อกี้นี่เอง
ครับผม
ประเด็น
ไม่คิดนะว่าจะมาเนี่ยพอดีได้ของไปเมื่อกี้นี้
อืม
ทางหลวงพ่อวัดป่าไซงามหลวงพ่อเจ้าพระคุณมาพอดีท่านก็เอาของมาให้เราก็เลยตอนนี้กำลังแพ็คของ
อืม อือๆ ๆ
ครับผม
อยู่ที่บ้านก็เลยว่าจะเชิญคณะไปพอดีเราไปมอบด้วยกันพอเมื่อกี้เพิ่งประกาศเสร็จเมื่อกี้ว่าให้พี่น้องนั่นไปรับสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่ผู้ใหญ่อ่าคือคือคืออยากช่วยพวกเขาเติมเต็มในส่วนที่ของเขาที่มันอยู่ในสภาวะแบบนี้บางทีคนเขาไม่คิดไงเขาไม่คิดถึงในส่วนนี้
อืม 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 ค่ะเพราะว่า คือคือเอาอย่างงี้
ค่ะ
เพราะว่าหนูไม่อยาก หนูไม่อยากโฟกัส โฟกัสตรงที่ประชาชนที่ยังเหลืออยู่ใน
จ้ะ
ตะเข็บชายแดนมันอันตรายค่ะ
จ้ะใช่
แล้วก็คือส่วน ส่วน ส่วนของพวกหนูเป็นสื่อหลักเนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็คือส่วนมากหนู หนูห่วงอะสื่อหลักไม่เป็นไร สื่อหลักเขามี
จ้ะ
มีวิธีการ safe zone เขาจะ เขาจะติดต่อกับส่วนราชการ
ค่ะ
แต่หนูห่วง Influ ทั้งหลาย
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จ้าจ้าจ้า
Influ Influ
ครับ
โชคดีค่ะ
เขาเขาค่อนข้างที่จะไม่ได้ ไม่ได้ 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 fix เรื่อง เรื่องความปลอดภัยอะไร
ใช่
ครับ
เท่าไร เ
ค่ะ
ใช่ ๆ
พราะเขาจะเอาแค่เรตติง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
หนูจะกลัว หนูจะห่วงตรงนี้ แล้วทีนี้เรื่อง
ค่ะ
เรื่องของ เรื่องของ อ่า มวลชน หรือการมารับของ
ค่ะ
หนู หนูไม่อยากให้โฟกัสตรงนี้ หนูกลัว
ค่ะ
หนูกลัวว่าพี่น้องที่เรายัง
ค่ะ
ยัง ยังอยู่เป็นสุขอยู่
ค่ะ
มัน มันจะเป็นจุดเป็นเป้าอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะหนูก็เลยห่วงตรงนี้อยู่
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อ เมื่อเช้าก็ได้คุยกับทางโซนของท่านกำนันของ
ค่ะ
ของกันทรลักษ์น่ะค่ะ
ค่ะ
ที่อยู่ใน ใน ในพื้นที่เลย ที่ ที่โดน
ค่ะ
โดนเมื่อวานน่ะค่ะ
ค่ะ
ท่าน ตอนนี้ท่านก็ห่วง เพราะว่าถ้าสมมุติเรานำเสนอไปในส่วนนั้นน่ะ
ค่ะ
มันมันอันตราย
ค่ะ ใช่
ค่ะ หนู หนูอยากให้โฟกัสตรง
ค่ะ
ตรงที่ตัวของเราที่เราต้องการ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคือเรายัง เรายังมีความต้องการอะไรบ้าง อย่างงี้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะหนูห่วงตรง
อืม
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าในความต้องการมองว่า
อพยพมา
ถ้าอย่างจุดที่เป็นหมู่บ้านนี้ ก็คือจะเป็น เน้นเป็นอาหาร อาหารแห้ง อย่างข้าวสาร
ค่ะ
มาม่า ปลากระป๋อง
ค่ะ
ได้เลย
ไข่
ไข่
หรือว่าน้ำ น้ำ น้ำดื่มประมาณ แต่ว่า
น้ำดื่ม
แต่ว่าน้ำดื่มก็
เหลือเลย
ข้าวสารอาหารแห้งพวกนี้ยังสำคัญมากกว่าครับ น้ำดื่มก็ยังพอหา
อืม
ค่ะ
ได้เนาะครับ
ค่ะ
อืม ทีหนึ่ง
แต่คือ
ผมก็เลยเน้นมันเป็นเครื่องขอบคุณครับเน้นเน้นเครื่องนอนตอนแรก
ผมมองว่าในส่วนจุด ที่อย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะอันตรายแต่ว่า
อืม
เราอาจจะต้องหาจุดสักจุดหนึ่งที่สำหรับที่จะกระจายให้กับหน่วย ชลบ
ได้ได้ได้
อย่างเดียวแยกออกจากศูนย์ศูนย์อพยพทั้งหมด
ค่ะ
ขนาดเมื่อวานน่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ผมไป
ครับขอบคุณมากไม่เป็นไรครับ
ดับเพลิงในเมืองอ่ะ
เพราะว่าตอนเนี้ย
ได้ได้เพราะว่าเอาเอามาเอามาไว้ตรงนี้เดี๋ยวหนูจะทำความเข้าใจเอามาไว้จุดจุดหนึ่งแล้วก็
ของก็ยังหาเลย แต่ว่าแต่ว่ามัน
อ่าให้ท่านลอง
มันบางบางที
ครับได้
พิจารณาแล้วก็
สื่อ
ค่ะ
ครับผม
คนนั้นเขาเขา
กระจาย
ครับได้ครับ
มาเอาเขาบอกมาเอา
เนาะจะดีกว่า
ครับ
ได้บอกเลยนะมาเอา
ค่ะ
ค่ะ
ได้เลย
ช่วยช่วยกัน
เข้าไปเอา
ค่ะ
เพราะว่าบางทีมันมันไม่ทั่วถึงเหมือนเมื่อเหมือนเมื่อเมื่อเมื่อคืนก็มี
แค่บัตรประชาชนไปเดียวไปเอาเลยไปเอา เอาแต่ว่าไปเอาเมื่อวานของที่เราอยากได้มัน
ทหาร
มันไม่มี
บางคนบอกว่าทหารไม่ได้ต้องการแต่ไม่ใช่เลยทหารออกมาโพสต์ว่า
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ทหารต้องการอะไรบ้าง
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะเพราะว่าบางทีเขาสื่อสารกับเราไม่ได้อย่างเงี้ยไงค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมเราก็หนูก็ได้จัดการไปแล้วแหละตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ให้คุณเข้าไป
ค่ะ
วันนี้รู้สึกว่า
ครับผม
ประมาณนี้เดี๋ยว
ชุด
ค่ะ
จะเดี๋ยวอาจจะต้องเดี๋ยวให้ให้ไปดูพื้นที่ก่อนแล้วก็
ชุด ชุดเอ่อสิ่งของของ
อาจจะได้สัมภาษณ์ท่านผู้ใหญ่
ค่ะ
ของช่อง
นิดนึง
ค่ะ
อมรินทร์เขาจะลงฟัง
นะคะ
เดี๋ยว
ในความต้องการ
กุ้งนั่นเขามาที่กรุงเทพ
ไปบ้านพี่ก่อนแป๊บนึงจ้ะไปท่านรอง
ได้
ไปอ๋อไปดูตอนที่แจกใช่ไหมครับ
แล้วเดี๋ยวอีกวันสามสิบจะมี
จ้ะไม่ไม่ต้องถ่าย
ไป
ของนัก
นะคะ
อ่า
ข่าวที่แจกอีก
ไปดูเฉยๆ
ได้ได้
ค่ะ
เราไม่รู้ยังหาที่ลงให้เขาอยู่
ค่ะเพราะว่าหนู เพราะว่า
<chuckles>
หนูหนูค่อนข้างที่จะโฟกัสเรื่องแบบ
ผมยังหาที่ลงให้เขาอยู่
ค่ะค่ะเพราะว่า
นี้ค่ะหนูหนูกลัวหนูหนูกลัวหนู
อ่ะ
safe zone ด้วย
ค่ะก็จะจะส่งให้แต่เฉพาะ คนอ่า
โอ้อาจารย์เยอะเยอะผม
ผู้ที่ ส่งของให้ให้เราเพราะว่าเราได้ทำ
วันนั้นเมื่อวานก่อนผมก็ไปตรงนั้น
ได้ได้ได้ค่ะอ่าให้เขาให้เขาให้เขารู้ได้
ให้กับเขาค่ะไปไปดูเฉยๆ
ครับได้
ได้ไป
ไปท่านรองไปบ้านค่ะ